สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับบอลนกเขาใหญ่นนทศรี Channel นะครับผม วันนี้ก็ มีนัดครับผม ตามเคยครับต่อนกเนาะครับ กับทีมงานครับผม วันนี้ก็สิพากันไป ต่อนกอยู่อำเภอสีดาเนาะครับผม ไปกับทีมงานไปกันประมาณ ห้า สี่ห้าคนนะครับห้าคน ประมาณนี้แหละครับ วันนี้ก็เอานก ต่อไปตัวหนึ่งนะครับต่อหนึ่ง วันนี้ก็บ่ได้เอาไอ้จวดไปครับผม ไอ้จวด พัดขนครับผม เสียดายเนาะครับ ทริปออกไปจั่งซี้ ไปต่อติดกับทีมงานจั่งซี้บ่ได้เอาตัวเด็ดไปเนาะครับผม ท้ายขน เลยบ่ได้เอาไปเนาะครับ วันนี้ก็เลยสิเอา ตัวนี้ไปครับผม ตัวนี้ไปแทนครับ ตัวนี้ก็เสียงกลางเนาะครับ เพิ่งรับ เข้ามาได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ รับเข้าค่ายมา ออกร้อง สองเที่ยแล้วครับ ใส่ไม้เสาร้องสองเที่ยแล้ว หมู่ นี่ก็ไว้ในร้องนะครับ มื้อนี้ก็เพิ่งรับเข้ามากันครับ มื้อวานก็ไปเอามาตัวหนึ่งครับผม รับเข้าค่ายตัวหนึ่ง เสียงกลางครับผมตัวนั้นนะ มันก็เสียงกลางนะครับ ก็กำลังไล่นกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสามครึ่งนะครับ ตีสี่ก็ล้อหมุนนะครับผม มื้อนี้ก็ออกแต่เช้าแน่ครับ เพราะว่า บ่ได้ไป นอนค้างคืนเนาะครับ ไปกลับเนาะครับมื้อนี้ ระยะทางก็ไกลพอสมควรอยู่ครับผม ไปกลับประมาณ ร้อยกว่าโลพู้นล่ะครับ ไปกลับ ก็สิได้ไปรวมตัวกันอยู่บ้าน ตาโนนเนาะครับผม ครับจั่งซั้นก็ ไปนกกันครับผม เดี๋ยวค่อย ไปรวมกันบ้านตาโนนค่อยติดตามกันนะครับผมว่าเป็นไงครับ ครับผมตอนนี้ก็มารวมกันอยู่บ้าน ตาโนนแล้วนะครับผม ไอ้พี่นี่ครับเชียนดุยไปหับแล้ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้แขก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตาเลือด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับตาโนนสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้กำลังสิเดินทางนะครับ
เจอกัน
เดี๋ยวอีกบ่โดนครับผมเจอกัน กำลังเดินทางครับ ตอนนี้ก็ ฟ้ากำลังสิแจ้งเนาะครับ วันนี้ติดภารกิจหลายอย่างว่าสิออกตีสี่บ่ได้ออกครับ ออก ตีห้าครึ่งเลย ติดภารกิจหลายคนนะครับ ภารกิจก็คนละอย่างวันนี้ก็เอานกไป หกต่อครับผม ไปหกต่อนะครับ เป็นจั่งใดก็คอยมาลุ้นนำกันเนาะครับ ว่าเป็นไดครับผม ครับผมเดินทางครับผมบัดนี้
เอาน้ำมูนี่
ครับผมตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็อยู่ อำเภอศรีดาเนาะครับผม ก็
โอ้ตีแต่ไล่ตัวหนึ่งอยู่ว่างหัน
เนี่ยออกมาหาผมบ่เนี่ยออกมาบ่เนี่ย ตี
อยู่กับ ถนนนะครับผม นกป่าขันเต็มเลยครับ หลายตัวอยู่ครับแต่ว่าจะเป็นจังไดใช่เขาบ่เขาก็ยังไม่รู้นะครับผม
บอล ถ้าเจ้าทินเพิ่นได้เนี่ย
ก็ เบิ่งลักษณะป่าก็โอเคครับผมก็คล้ายๆป่าที่พนมที่ผมมานะครับมันก็อยู่บ่ไกลกันปานใด
เอากินอยู่บ่
ครับผมไอ้นี่ก็ผู้ใหญ่ครับผมพ้นพามาเนาะครับ
ครับเจ้าทินครับเจ้าทินนี่
เป็นเจ้าถิ่นครับผมเพิ่นพามาครับผม
ลง YouTube ครับ
นี่ก็นกต่อก็ ไปแล้วครับแยกๆกันแล้วครับบัดเนี่ย ผู้เฒ่าก็เริ่มออกไปแล้ว
นี่ผมจอดรถไว้นี่
ข้างในก็ติดตามนะครับว่าเป็นไหนครับผม
แยกมันกว้าง
โอ้มาพ่อไปอยู่เกียร์เดี๋ยวให้เลือดเจ้าไหม ครับผมติดตามกันเนาะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ผู้แขกก็ย้ายต้นเนาะครับ ไปกินข้าวครับเพราะงั้น กลับมา มีนกป่าตัวหนึ่งครับตีตะไลเขาต้น นกต่อบ่ขันครับผมผมว่ามันเป็นหยังคือบ่ขัน ผมก็เลยย่างมาพร้อมผู้แขกครับ บ่ขัน เงียบมิทิลีแต่ว่ามันเข้ากันทีนึงแล้วครับ เงียบมิดซีรีเลยบ่ดินบ่หยัง มาที่นี่ พอตะนกป่าออก เลี้ยวเข้ามาอยู่ขนไงกรุบอยู่ครับบัดเนี่ย ผมโมโหว่ามันถือครับผมผมครับต้องไปกินเขาอยู่ กลับขึ้นมาโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับผม แต่ผมว่าเสียงไหนได้ครับหูแต่ว่าถือครับผม นกป่าตัวตีตะไลเข้ามานี่ มีขัดมีหนุนนี่ครับ มาเกาะนกต่อกับว่าคูผมว่ามันเป็นหยังคือว่าคู แท้ๆมันติดครับผม ตัวแรกครับผมที่ผมใช้เสาติดครับผม เป็นตัวแรกเลยครับที่ผมใช้เสาติดเนี่ย นกต่อก็ พอใช้ได้อยู่ครับผมนกต่อ ออก สามเทียนี่ครับ งวดดีมา สีดาเนาะครับ ตอนอยู่บ้านเอาไปเช็คเบิ่งสองใหม่นกป้าเขาทั้งสองใหม่เลยครับผมเต้นบ่เหยียบใส่เสากันแล้วครับ วันนี้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็คือว่าสิติดเนาะครับ เนี่ยนกป่าตีอะไรเขาคือปลาคูวันนี้ผมเลยสงสัยว่ามันเป็นอย่างคือปลาคูผมเลยยังกับเบิ่งแท้ๆมันติดไหมครับ ก็บ่รู้ว่าติดถึงผมก็ว่าตอนกินเขาวแหละเพราะว่าได้ยินแต่เสียงมันคู่ คู่กันอยู่นะครับ คิดว่านกป่าคู่กันผมก็คิดว่านกต่อผมคู่นะเพราะว่ามันใส่ไก่หมองกินเขาวย่างกลับไปกินเขานะครับ ครับผมเดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งตัวนะครับ ว่าเป็นไง เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่ง ครับนี่ครับนกเฉลยครับผม บ่ฮู้ว่าเสียงใดกันครับ ผมก็งงคือกัน จักมาติดจังใด แต่ว่าได้ยินเสียงคูครับก็บ่คิดว่ามันติดติดเนาะ จังว่านกต่อเอ้านกต่อคือบ่คูนกป่าติดอะไรเขาตัวหนึ่งครับผม มันตัวตัวแม่บินมามันบินน้ำตัวแม่มาเกาะถึงต้นไหมครับมันก็บ่คู ต้นก็ทึบๆเนาะครับ เดี๋ยวบ่เห็นผมก็เลยย่างมาเบิ่งครับผมแต่ที่อาจจะติดแต่หึงครับ ครับชมหน้านกป่า ไม้แรกครับผม ของมื้อนี้พากันใส่ไม้แรกครับ เดี๋ยวสิพากันย้ายต้นเนาะครับไม้ต่อไปไปเป็นใดก็บ่รู้เนาะ พร้อมครับไปเป็นใดครับผม ติดตามกันอีกเนาะครับไปเป็นใดลุ้นกันไปยาวๆครับมื้อนี้ ถึงจนถึงค่ำเลยครับผม สำหรับตัวนี้ก็ เดี๋ยวไปไว้รถเนาะครับนกต่อก็สิใส่ไว้หม่องเก่าเลยครับผมเพราะว่านกป่าตัวนึงมาวนอยู่ครับ เป็นใดก็ ติดตามชมกันต่อไปนะครับผม ลักษณะครับผมตัวแรกครับผมของผมครับใส่เสาติดนี่ตัวแรกเลยครับผม ผมหัวจะใส่เสาสองเทียนี่ครับ เป็นตัวแรกเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็พากันมาใหม่สองแล้วนะครับกับพากันใส่นกแล้วตะโดนแล้วครับ ลมแห้งโพดครับผม ลมแห้งโพดผู้แขกกำลังแปลนกกันเนาะครับ ก็สิ กลับบ้านกันเนาะครับผมเพราะว่า รอได้ก็สิคือเก่านะครับ อากาศบ่ดีครับผมลมแห้ง ต้นไม้ก็โยกบ่เซาเลยครับ นก ป่าก็หลายอยู่ครับ แต่ก็บ่ขันเนาะครับนกป่า ลมแห้งโพด กำลังสิพากันแปลวนกครับผม มื้อหน้าค่อยสิมาใหม่ครับผม เพราะว่ามาวันนี้สภาพอากาศบ่ดีเนาะครับผมคือสิเป็น พายุฝนเข้าแล้วครับเพราะมันลมเนาะ มาใหม่นี่ก็ ว่างเปล่าเนาะครับ บ่มีหยังครับผม เพราะว่า นกป่าเห็นแต่บินครับบ่ขันครับ เนี่ย ถึงต้นไทรแล้วนะครับผม อันนี้เอาลงนะครับสิกลับบ้านแล้วครับผมบัดนี้ ก็ไปสรุปกันว่า มีคนได้อีกตื้มอีกบ่ก็บ่รู้นะครับผม เดี๋ยวก็ไปรถไปสรุปกันว่าสิมีคนได้อีกบ่เนาะครับ ครับผมมาถึงรถกันเบิดทุกคนแล้วนะครับ สรุปแล้ว ได้ตัวเดียวครับมื้อนี้ อากาศมัน ลมแรงโพดครับ นกต่อหกต่อครับ ได้ตัวเดียวครับ ก็ มือหลังคุณละครับค่อยสิพากันมาไหมเพราะว่ามันลมแรงโพดครับผม นั่นคลิปนี้อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปนะครับผม มื้อนี้ก็ ลากันไปก่อนครับผม ลา เอฟ ซี ไปนะครับ
สวัสดีครับ
นี่กับผู้ใหญ่ครับผมผู้เจ้าถิ่นครับครับผม ผู้พามาเนาะครับ พี่เลิศกับพี่นุ่นก็ กินข้าวอยู่นะครับ พี่เลิศมันกินข้าวแล้ว
ทำไมอ่ะไม่คนต่อย
ลา เอฟ ซี ไปเนี่ย ไอ้นนท์ ลา เอฟ ซี ไปเนี่ย
เดี๋ยวมาเด้อมาเด้อมาหมานมาหมานมา
ครับผมสั้นๆคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ